ประกันสังคมกับแรงงานต่างด้าว ประเทศไทยมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมาก แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน อาทิเช่น พม่า ลาว กัมพูชา ต่างเข้ามาทำงานในประเทศไทย และกระจายตัวอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ อย่างกว้างขวางภายในประเทศ แต่เมื่อเจ็บป่วยไม่สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลของรัฐได้ เนื่องจากไม่มีเอกสารที่ต้องใช้ในการรักษา ปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมจัดแบ่งแรงงานต่างด้าวที่ได้รับความคุ้มครองออกเป็น 3 กลุ่ม 1. แรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองถูกกฎหมาย จะต้องมีหนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงาน แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองแต่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติเรียบร้อยแล้ว มีหนังสือเดินทาง หรือเอกสารรับรองบุคคล และใบอนุญาตทำงาน แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง แต่ได้รับการผ่อนผันตามมติคณะรัฐมนตรี ให้รับจ้างทำงานเป็นการชั่วคราว ระหว่างรอเอกสารส่งกลับ เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงดูตนเอง ซึ่งยังไม่สามารถเข้าระบบประกันสังคมได้ เมื่อแรงงานต่างด้าวผ่านการพิสูจน์สัญชาติแล้ว นายจ้างหรือสถานประกอบการต้องรีบแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน และนำเงินส่งสมทบทุนให้ครบถ้วนภายใน 30 วัน นับจากได้หลักฐานครบถ้วนจากกรมจัดหางาน ในการเข้ารับการรักษาจำเป็นต้องมีหลักฐานเพื่อยืนยันระบุตัวตนด้วย ซึ่งต้องผ่านการพิสูจน์สัญชาติ และมีเอกสารใบอนุญาตทำงาน หนังสือเดินทาง หรือเอกสารแสดงตัวแทนหนังสือเดินทาง แรงงานต่างด้าวที่ประกันตนและรับสิทธิในการรักษาพยาบาลได้แล้วนั้น ยังให้การคุ้มครองและได้รับสวัสดิการในกรณีทุพพลภาพ ตาย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงานอีกด้วย การประกันตนของแรงงานต่างด้าวช่วยลดภาระการดูแลลูกจ้างต่างด้าวของนายจ้างได้เป็นอย่างดี และถือเป็นการให้ความสำคัญกับลูกจ้างแรงงานต่างด้าวของตน ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ในสิ่งที่ควรได้รับ และถูกต้องเมื่อเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมาย